สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ สวัสดียามเย็นนะคะ เรามาทำอะไร ที่ครัวท้ายสวนนะคะทุกคนวันนี้นะคะ ก็มีเซอร์ไพรส์นะ เห็นบอกว่ามีเซอร์ไพรส์เนาะนะรถคันสีดำๆกระบะนี้อีกแล้วนะคะ อุ้ยบรรยากาศยามเย็นนะคะนี่ หน้าก็คือชัดมากคือหน้าสดนะคะ แล้วก็ <laughs> อ้วนเหมือนเดิม <laughs> นะ นะตอนนี้ก็กำลังเตรียมนะคะ มีปิกนิกเล็กๆนะคะ อยู่ที่ บ้านย่าอาชินะคะ ปิกนิกตุ้มโฮม เล็กๆนะคะ วันนี้เป็นวัน พิเศษ ของใครเอ่ย เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๊แล้วก็อย่าลืมชมคลิป ห้า นาทีนะคะ วันนี้ปุ๊ก็ได้คลิปน้อยนะคะ เนื่องจากว่า ไม่ได้ แค่ไปถอนหญ้าเนาะไปถางหญ้านะคะ แล้วก็ อยู่เมาะๆแม่ๆนะคะ ไม่ได้ ได้งานได้ทำการทำงานอะไร <laughs> ได้ทำการทำงานอะไรนะคะ แล้วก็อากาศมันร้อนมากเลยนะคะทุกคน ดูดูดูป๊าด อุ้ยบรรยากาศดีนะเนี่ย ตอนเย็นๆเราไม่ได้ลงมาตรงนี้นะคะทุกคน อุ้ยคิดออกแล้ว พา เอฟ ซี ไปชม ไปชมไปชม สวน <laughs> ไปชมข้าวโพดเราดีกว่า เนาะพา เอฟ ซี ไปดูข้าวโพดดีกว่านะคะ เดี๋ยว เนาะ ปุ๊ก็โอ้ยแมงหวี่มันเยอะไม่ใช่อะไรหรอก แมงหวี่มันเยอะนะนี่ พา เอฟ ซี ไปดูข้าวโพดนะคะ อากาศก็ร้อนเนาะแล้วก็ไปถางหญ้าบ้านป้าอ้วนนะถางหญ้าบ้านป้าอ้วน นะคะ แล้วก็ เฝ้าโดมเนาะวันอาทิตย์นะคะ จะเป็นเวรโดม บ้านนี้ ยังคงอยู่ พา เอฟ ซี มาเลาะ ไปดูข้าวโพดของเราก็จะมีหญ้า มีหญ้าขึ้นจอมแจ่มโอ้โห เราก็ไม่ได้มาถางหญ้าซะด้วยสิ หญ้าก็ขึ้นอีก คือไม่ได้มา บ้านนี้เลยนะคะหญ้าขึ้นเต็มเลยนี่ อืม แต่ก็ยังชุ่มชื่น เพราะว่าฝนตกเนาะ เสียงอะไร นี่ อุ้ยข้าวโพดของเรา มันเป็นอยู่นะทุกคนนี่ นี่ สุดยอด คือโทรศัพท์ปุ๊กกลับกล้องหลังแบบถ้าถ่ายกล้องหน้าแล้วกลับไม่ได้นะ ข้าวโพด <laughs> มาชมข้าวโพด นี่นะคะต้นข้าวโพด ข้าวโพดนะคะ มีมันก็เป็นลูกให้เราอยู่นะ แต่ด้านบนก็ นี่นะคะ ก็ต้นย่อมเยี่ยมย่อมเยี่ยมน้อยๆเนาะ พา เอฟ ซี เดินดูนะคะ ปูก็ไม่ได้มาลดแหละ ปูยอมรับว่าปูไม่ได้มานะคะ นานๆทีมาทีเนาะ โทรศัพท์ปูกลับกล้องไม่ได้นะคะ กลับกล้องกลับไม่ได้ ถ้าถ่ายกล้องหน้าก็คือกล้องหน้า ถ้าถ่ายกล้องหลังก็คือกล้องหลังนะคะ เพราะว่าโทรศัพท์แม่ซื้อเนาะ ปูได้มรดกตกทอดมาจากแม่ฮันนี่นะคะ ไม่ได้ลงทุนอะไร แม้แต่ช่องก็ช่องแม่นะคะ นี่นะคะข้าวโพดของเรา ต้นน้อยๆก็เป็นฝัก แต่ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่า ใบมันเป็น เป็น เป็นแบบ มันเหมือนมันมีเพี้ยกินเนาะ นี่มันมีเพี้ยกินนะคะ รู้สึกว่าจะออก ออกเป็นอันนี้อยู่ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ประมาณเก้าต้นนะคะ ประมาณเก้าต้น ต้นข้าวโพดเนาะ นี่ค่ะ เราก็ธรรมชาติธรรมชาติแหละ ไม่ต้องตกแต่งอะไรเยอะนะคะ เราทำเราก็ยอมรับว่าเราทำเนาะ ถ้าเราไม่ได้ทำเราก็ยอมรับว่าเราไม่ได้ทำ <laughs> นะคะ นานๆทีมาดูเนาะ นานๆทีมาดูบางทีก็มาแต่ก็ไม่นี่เนาะ แต่ฝนมันตกอยู่นะคะ ฝนมันตกมันก็ขึ้นนี่แหละ ว่าเอาปุ๋ยมาใส่ก็ ว่าจะว่าจะเขาไม่ได้จะเอามาใส่สักทีนะคะ แต่ก็สุดอึ้งเหมือนกัน เห็นแค่นี้ก็ดีใจ เราก็ทำได้นี่แหละ ก็ไม่ใช่ อ่ะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ นี่ นี่ก็ดีใจแล้ว เลาะไป มันเป็นเนี่ย ใบมันเป็นแบบเนี้ย เพี้ยกินด้วยละมั้ง แล้วก็ไม่ได้มาทำอะไรเนาะ แต่ก็มีดอกไม้ขึ้นนะ นี่ เดี๋ยวพาเลาะไป พาไปดูต้นหลัง หลังบ้านเนาะ กลับกล้องไม่ได้ ดินมันเป็นไอ้นี่ด้วยนะคะ นี่ จะประมาณนี้เนาะ นี่ต้นแตงเรา นี่ ต้นแตงเราก็ขึ้นอยู่สองต้น อืม ต้นแตงนะคะ มีลูกด้วยนะ นี่ มีลูกด้วยนะคะ นี่ต้นแตงเรา นี่ขึ้นอยู่นะ สองต้น อืม ส่องหลังบ้าน เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ไม่ไม่ใช่ ชมดอกไม้ เอา เราก็สลับ สลับต่อเอา นี่ ดอกไม้สวยนะ อืม บอกเพื่อนเด้อ ว่าต้นไม้หลังบ้านนี่คือเติบโตมาก ถ้าไม่ได้มา สวนท้ายทุ่งเนี่ย คงจะไม่เห็นนะเนี่ย ไม่ได้มาดูเนาะยอมรับไม่ได้มานะคะมาก็ผ่าน ไม่ได้แวะหญ้าก็ขึ้นเต็มเลยข้างหลัง เนี่ยต้นดอกแคตั้งแต่แม่ปลูกไว้ ใหญ่แล้วแม่อันนี้เป็นคนปลูกนะคะกินหลายรุ่นแล้วล่ะ ตัดลงก็เติบโตขึ้นมาอีกนี่ สูงท่วมบ้านแล้ว แม่ฮันนี่นะคะเป็นคน ไอ้นี่ สุดอึ้งมาก สุดอึ้งกับต้นข้าวโพด สุดอึ้งกับต้นข้าวโพด ก็อัปเดตนะให้ดู ประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ